เอาวะ มันไม่ใช่ขนมนะ มันเป็นคอลลาเจนนะกินได้เหรอ โลจะกินเหรอ มันไม่ได้ เอาเหรอ มันกินไม่ได้
<laughs> มาบอกมาฟ้องเหรอ ก็ให้กิน
เอา
ไปดูดิไปเอาดิ
เอานี่เอานี่มาเอานี่เร็ว
ไปเอาดิ
โลเอาไหม เนี่ย เอาวะ เอาวะ มันไม่ใช่ขนม เป็นคอลลาเจนของแม่ ไม่กินเหรอเอาวะ เอาสองแก้ว มันกินไม่ได้หอมแก้มก่อน หอมแก้มข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เร็วๆจะกินไม่กินกินไหมเอาวะอันไหนขนมเอาวะ เอาไหม หอมแก้ม
ห่วงอาปูเขาเลยนะ
หอมแก้มนี่หอมแก้มข้างนี้ข้างนี้
อาปูเจ็บเลยนะ
นั่งลง
ส่วนแม่ปูก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรใครจะไปรู้เกิดบ้าขึ้นมาเอาอะไรไปฟาดอาปูไง
นั่งลง นั่ง อีกข้าง อีกข้างหนึ่งอีกข้างข้างนี้หอมแก้ม
เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับแม่
อีกข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้
ถ้า อาปู
อ้าวเอาไหม
ไม่รังแกเขาก่อนนะ
กินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้มันเป็นคอลลาเจนของแม่